สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube วันนี้เนี่ย จะมา review ให้ดูเกี่ยวกับแอปที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่งดูรายการ คนอวดผี รายการ มันก็ไปหาผี แล้วทีเนี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ นักแสดงชื่อ AA นะครับ น่าจะใช่ เขาก็เข้าไปในบ้านร้างแล้วก็มีผู้หญิงไปคนหนึ่งผมก็ดูไป เอ๊ะ เครื่องตรวจผีมันก็ร้องไปเรื่อยนะครับ สักพักหนึ่งกล้องเนี่ยเขาจับไปที่มือของคนที่ชื่อ AA นะครับ ปรากฏว่าที่มือมันกลายเป็น iPhone ผมเข้าใจว่า เอ๊ะทำไม iPhone มันตรวจผีได้ด้วยเหรอ ผมก็แบบสงสัยมากนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลมา ปรากฏว่าน่าสนใจมาก มันมีแอปนะครับที่สามารถตรวจจับผีได้ชื่อว่า Ghost Detect นะครับ หรือว่ามีอีกแอปหนึ่งก็ชื่อว่า Paranormal มีหลายอันเลยนะครับ คือแต่ว่า Paranormal เนี่ยสามารถโหลด Free ได้ใน App Store นะครับ เพื่อนก็เข้าไปใน App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Paranormal นะครับ Paranormal นะครับ ตามนี้ พิมพ์เสร็จ แล้วก็โหลดมานะครับ มันจะสามารถใช้ได้ Free เดี๋ยวจะเปิดหน้าตาของโปรแกรม Paranormal ให้ดูนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ได้ทั้ง iPhone แล้วก็ iPad นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คงโหลดเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็คือเข้า App Store ปกติ แล้วก็โปรแกรม Paranormal เนี่ย Free นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกแอปหนึ่งซึ่งทำงานคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งมันชื่อว่า Paranormal Slate EMF นะครับ นี่ใน iPad ก็เช่นเดียวกันนะครับ หน้าตาโปรแกรมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นหน้าแรก interface มันค่อนข้างจะเหมือนของจริงเลยนะครับ กดเข้าไปในตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับหน้าตามันจะมีเป็นมิเตอร์นะครับ ก็คือถ้าเราเดินไปเนี่ย ถ้ามีวิญญาณเนี่ย เสียงมันจะดังแบบติดติดติดแต่ว่าตอนนี้นี่ อ้าว คือดังนะครับ <laughs> คือ iPad ดังนะครับ คือตรงนี้มีวิญญาณหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ พิสูจน์ไม่ได้ อันนี้ดังทั้งสองเครื่องนะครับ ทั้ง iPhone ทั้ง iPad นะครับ ตอนนี้ คือตอนนี้ดังจริง ๆ นะครับ โอเค นี่คือ Paranormal นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของมันเนี่ย มันมีอีกก็คือสามารถปรับไปที่ Manual นะครับ มันจะมี auto กับ Manual Manual นี่คือเราสามารถแกล้งเพื่อนได้นะครับ โดยวิธีการเอานิ้วรูดนะครับ นิ้วรูดปุ๊บมันจะดังแบบให้เพื่อนตกใจ เฮ้ยเจอผีแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวเราออกจากแอปนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มเสียว โอเค โอเค นี่คือแอปแรกนะครับ Paranormal แอปต่อไป ซึ่ง App นี้เนี่ย ผมเห็นหน้าตา interface มันค่อนข้างจะน่าจะเหมือนกันในรายการคนอวดผีที่ใช้เลยมั้ง น่าจะใช่ App นี้นะครับ ก็คือชื่อว่า Ghost Detect นะครับ ใครที่ jailbreak iPhone หรือว่า iPad แล้วก็สามารถเข้าไปโหลดได้ นี่ไม่ได้สนับสนุนของก๊อปนะครับ แต่ว่า ผมไม่มีบัตรเครดิตนะครับ ก็เลยต้องใช้อย่างเงี้ยแหละ ใครที่มีจรรยาบรรณหน่อยก็เข้าไปโหลดใน App Store นะครับ นี่คือ App ที่ชื่อว่า Ghost Detect นะครับ คาดว่าใครที่ดูคนอวดผีคลิปวันที่ 1 ธันวานะครับ น่าจะเห็นเหมือนกันหมดอะครับว่ามันเป็น iPhone นะครับ ก็คือนี่ครับ ปรับ volume ไปที่ Max นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Ghost Detect นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้มันก็ดังนะครับ โปรแกรม Paranormal ก็ดังนะครับ เดี๋ยวดูโปรแกรมนี้ตรงนี้จะดังอีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงที่ผมนั่งอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีวิญญาณอะไรหรือเปล่า ลองดูนะครับทำงานคล้ายๆกันนะครับ ก็คือถ้าเจอวิญญาณหรือว่ากลุ่มพลังงานอะไรเงี้ยมันก็ จะดังนะครับ ดังอีกแล้วนะครับ ดังทั้งสองเครื่องนะครับ ทั้ง iPhone ทั้ง iPad โอเค ออกก่อนนะครับ พิสูจน์กี่ทีก็ดังทุกทีนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเนี่ย คือจะเล่าให้ฟังก่อนว่า ผมก็ลองอยู่ในห้องนะครับ แต่ว่า ตอนที่อยู่ นั่งอยู่ใช่ป่ะ เปิดมันก็ดัง พอเดินไปอีกที่หนึ่งมันก็ไม่ดัง พอเดินไปที่เดิมที่มันดัง มันก็ดังอีก เข้าใจป่ะ มันน่ากลัวตรงนี้ครับ อย่าลองคนเดียว น่ากลัวจริงๆ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ